วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
คิดพ้อบ่ เมื่อที่อ้ายย่างจากน้องไป จนว่ากินข้าวบ่ได้ หัวใจพัง ลุกนั่งก็บ่มีแฮงย่างน้ำตา ย้อย โอบกอดเสียใจ ห่างๆหวังฝากชีวิตเบิดทุกอย่าง เอา ไว้ สุดท้ายเหลือไว้แค่คำลา อ้ายกดเบอร์แล้วโทรบอกว่า คิดฮอดกันหลายขอขึ้นเป็นเจ้าของใจ คือเก่าได้บ่ สิเฮ็ดจังใดแฟนเก่ากลับใจหวนคืนมางอความเจ็บในใจ คือหลายแท้นอ ย้ำคิดพอ ยังน้ำตาไหลสิอนุญาตให้เขา คืนดีกับเฮาอยู่บ่ หัวใจความเจ็บอันเก่าก็ยังบ่หาย จักสิตอบใจว่าจังใด ยังบ่ฮู้ เลย ถามใจอีกเทื่อ คู่เมื่อก็ยังเจ็บอยู่ ลังเลใจ บ่กล้าสู้ หักอายยันตายย้อนคำหวานเจ้า อายกดเบอร์แล้วโทรบอกว่า คิดฮอดกันหลายขอขึ้นเป็นเจ้าของใจ คือเก่าได้บ่ สิเฮ็ดจังใดแฟนเก่ากลับใจหวนคืนมางอความเจ็บในใจ คือหลายแท้นอ ยังคิดพอ ยังน้ำตาไหลสิอนุญาตให้เขาคื ดีกับเฮาอยู่บ่หัวใจ ความเจ็บอันเก่าก็ยังบ่หาย จักสิตอบใจว่าจังใด ยังบ่ฮู้เลย สิเฮ็ดจังใดแฟนเก่ากลับใจหวนคืนมางอความเจ็บในใจคือหลายแท้นอ ย้ำคิดพอ ยังน้ำตาไหลสิอนุญาตให้เขาขึ้นดีกับเฮาอยู่บ่ หัวใจความเจ็บอันเก่าก็ยังบ่หาย จักสิตอบใจว่าจังใด ยังบ่ฮู้เลย คิดฮอดกับความเสียใจ ก็ยังเถียงกัน อยู่
เวียงนฤมลสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณแดนเซอร์สาวสวยด้วยนะคะ โอ้โห
โอ้ยชอบจังเลยชุดสวยไปหมดเลยอะ
เลิศเวอร์วังอลังการแมสเขาก็คือแบบว่าระยิบระยับทิ่มแท้งตามากเวอร์
โอ โหให้เวียงทักทายแฟนๆที่ชมอยู่ตอนนี้หน่อยดีกว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนเพลงนะคะ เวียงนฤมลที่กำลังติดตามรายการอยู่ตอนนี้ค่ะ
โอ้ยสวยเหมือนเด่ิม
นี และเมื่อสักครู่คือเพลงแฟนเก่ากลับใจ
อ๋อคือชื่อเพลง
ค่ะ
เออเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยยอดวิวคือทะลุ ห้า ล้านไปแล้ว ส่วน
<chuckles>
audio ที่เป็นเสียงเพลงอย่างเดียวเนี่ยคือ
ฮะ
สี่ ล้านกว่าวิวแล้ว เป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับดีมากเลยค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าต้องกราบขอบพระคุณนะคะ แฟนเพลงทุกๆท่านที่ให้การ อ่า ต้อนรับตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะคะ
ครับ
ที่แบบว่าเข้ามาฟังแล้วก็ช่วยกันแชร์
เหยียบเศษแก้วของความหักลง
นะคะ แล้วก็แบบเอ่อ
อืม
ช่วยกันสนับสนุนเวียงนะคะจนยอดวิวตอน
ก้าวหนึ่งก็เจ็บ
อืม
นี้ก็ หลายล้านแล้วค่ะ
อืมแล้วคนก็ cover กันเยอะแยะมากมายเอาไปร้องตามเพราะเพลงมันเพราะมาก
ค่ะ
ได้ดูบ้างไหมคะที่คน
คือ
cover มา เราได้เข้าไปดูเนอะ
ดูค่ะ ได้ฟังทุก ทุกเวอร์ชันเลยค่ะ
อุ้ย
ดีนะที่แปลว่ามีคนที่ได้ฟังได้เรียนรู้เรื่องราวจากบทเพลงเนี่ยเป็นสิบกว่าล้านคนแล้วนะพี่เวียง
<chuckles> ค่ะ
เนื้อหานี่มันยังไงมันบาดใจมันประสบการณ์ตรงของพี่เวียงเองหรือเปล่าฮะ
คือมันอย่างเงี้ยค่ะ คือน้อง น้องเจี๊ยบนิสาเนี่ยก็รู้จักกัน
อ่าฮะ
ซึ่งเป็น เป็นคนแต่งเพลงที่แบบว่า อ่า หลาย หลายร้อย ร้อยล้านเลยทีเดียวจากกับสำหรับศิลปินที่ดังอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อู้ใช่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  ครับน้องเจี๊ยบนะ
ค่ะ
ก็ ก็พอดีแบบน้องเขาก็รู้จักกันอะไรเงี้ยค่ะเขาก็แต่งเพลง
อืม
แล้วเวียงก็ไม่รู้ว่า ว่า ว่าน้องจะ จะ
อืม
อืม
จะได้ร้องเพลงน้องอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม
อืม
ก็น่าจะเป็นประสบการณ์ตรงของ ของน้องของน้องมั้งคะ
ของใคร ของน้องเออของน้องมั้งคะอ่า
เอ อ น่าจะเป็นประสบการณ์ตรงของใครหลาย
<laughs>
ๆคนเลยแหละค่ะอันนี้ไม่งั้น
อ่ะก็จริงก็จริงก็จริงนะ
<chuckles>
เนี่ยยอดวิวไม่แบบเพราะเพลงมันบาดใจมาก
เนาะ
ค่ะ
เออ และที่สำคัญ
ครับ
เขามีฉายาของเขาด้วยนะ
ถูกฮะ
ลูกทุ่งสาวใช่ทุกสำเนียง
อืม
มันมาอะไรยังไงคะ เราคือหมายถึงว่าเราพูดได้ทุกสำเนียงเลย
อ่า คืออย่างงี้ค่ะ ต้อง ฉายานี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณครูสลาคุณวุฒินะคะ
ครับ
ก็คือคุณครูท่านเนี่ยได้ ได้เห็นเวียงตั้งแต่วันแรกเลยที่เข้าไปเทสเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออ
คุณครูท่านก็ตั้งฉายาให้เลยว่า
อืม
คนนี้แหละใช่ทุกสำเนียงเวียงนฤมลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ๊ย
อ
เพราะว่าเวียงเองเนี่ยก็เนื่อง
ืม
เนื่องจากน่าจะมาจากคำว่าเวียงร้องหมอลำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพลงลูกทุ่งก็ร้องได้
ครับ
เพลงสตริงก็ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อุ๊ยร้องเพลงอะไรมันก็เพราะมันก็ใช่ไปหมดทุกสำเนียง
<chuckles> ก็ <chuckles> น่าจะใช่
ใช่ไปหมด
รวมถึงเพลงนี้
แบบนั้นค่ะ
เลย
ด้วยนะอ้าวสุดท้ายตรงนี้คุณผู้ชมฮะไปตามฟังไปตามดูกันได้อยากได้เสียงที่ใช่ทุกสำเนียงของเวียงนฤมลเชิญชวนทุกคนมาติดตามผลงานครั้งนี้หน่อยครับ
ค่ะ เวียงนฤมลนะคะ ก็ขออนุญาตฝากแฟนเพลงแฟนคลับแม่ๆนะคะ ทุกๆท่านที่ติดตามเวียงนฤมลนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปนะคะ ฟังเพลง เอ็ม วี เพลงใหม่ล่าสุดเลยในอัลบั้มโอละหนอหมอลำนะคะ ทางช่องนะคะ YouTube Grammy Gold Official แล้วก็ช่องส่วนตัวของเวียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube เวียงนฤมล Official แล้วก็ Facebook นะคะ แฟนเพจเวียงนฤมลค่ะ
คร
อืม ติดัตามกันด้วยนะคะ
บนะ หนึ่งเพลงล่าสุดแฟนเก่ากลับใจต้องโดนใจใครสักคนแหละนะวันนี้ขอบคุณเวียงนฤมลมากขอบคุณคร
ขอบพระคุณ
สวัสดี
ับ
ค่ะขอบ
ค่ะ